สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนทุกคนอ่าสำหรับวันนี้นะครับเป็นวิชาดนตรีนะครับสำหรับวิชาดนตรีในวันนี้นะครับ เราจะเรียนในเรื่องเกี่ยวกับรูปแบบของการขับร้องเพลงนะครับเด็กๆเกี่ยวกับรูปแบบของการขับร้องเพลงนะครับอ่า ก่อนอื่นนะครับ ความหมายของการขับร้องเพลงก็คือ เวลาที่เรานะครับมีการเปล่งเสียงออกมานะครับโดยให้เสียงของเราเนี่ย ตรงกับจังหวะและทำนองของเพลงอ่า ซึ่งเวลาเราร้องเพลงเนี่ย เราจะต้องออกเสียงให้อย่างถูกต้องและที่สำคัญจะต้องชัดเจน และ เราจะต้องร้องให้ตรงกับเนื้อเพลง และอารมณ์ของบทเพลงนะครับซึ่งการขับร้องเพลงนะครับจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบดังต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารู้เลยนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับหนึ่ง การขับร้องเพลงเดียว สอง การขับร้องเป็นหมู่หรือกลุ่มนะครับอ่าหนึ่งการขับร้องเพลงเดียว สอง การขับร้องเพลงหมู่หรือกลุ่มเนี่ยครับทั้งสองแบบเนี้ยจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับอ่าทีนี้เรามาดูอันแรกเลยนะครับ นะครับ หนึ่ง การขับร้องเดี่ยว การขับร้องเดี่ยวนะครับก็คือที่ เวลาที่เราร้องเพลงเนี่ย เราจะร้องเพลงแค่เพียงคนเดียวนะครับเราร้องเพลงแค่เพียงคนเดียวนะครับ จะ เป็นการขับร้องโดยใช้ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญเลย ร้องแค่เพียงคนเดียว ร้องแค่เพียงคนเดียวจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ได้ ซึ่ง เวลาที่ร้องเพลงเนี่ยผู้ที่ขับร้องนี่ครับ จะต้องมีความแม่นยำนะครับจะต้องมีความแม่นยำในเรื่องของจังหวะและทำนองเพลง จะต้องมีความแม่นยำในเรื่องของจังหวะและทำนองเพลง มีเสียงและน้ำเสียงของผู้ที่ร้องนะครับจะต้องมีความไพเราะนะครับและที่สำคัญเลยนะครับ จะต้องมีความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลงนะครับมาสู่ผู้ฟังได้อย่างถูกต้อง ไม่ว่าอารมณ์โศกเศร้าเสียใจดีใจร้องไห้หรือว่าสนุกสนานเฮฮาเนี่ยหรือว่าแบบปกติเนี่ย เราจะต้องใส่อารมณ์ออกไป ให้ไปกับบทเพลงเลยนะครับเด็กๆอ๋อเวลาร้องเพลงอะไรเนี่ยต้องใส่อารมณ์ไปตามบทเพลงเลยนะครับดังภาพที่นักเรียนเห็นในภาพนะครับบางครั้งเวลาร้องนะครับ อาจจะร้องไปด้วยแล้วก็อาจเล่นเครื่องดนตรีไปด้วยเล่นเปียโนเล่นคีย์บอร์ดหรือว่ามีวงดนตรีบรรเลงให้เรียบร้อยแล้วก็ผู้ที่ร้องเป็นผู้ที่ร้องแค่เพียงคนเดียวอ่ะอันนี้คือการขับร้องเพลงเดียว ต่อไป การขับร้องหมู่อ่าข้อที่สองเลยนะครับการขับร้องหมู่ การขับร้องหมู่นะครับก็คือการขับร้องที่เราใช้การร้องเพลงนะครับตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับตั้งแต่ การร้องเพลงตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับหรือบางครั้งนะครับอาจจะมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับอาจจะมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นการขับร้องที่ใช้บทเพลงที่มีจังหวะและทำนองเพลงเดียวกัน ผู้ขับร้องเวลาร้องเพลงนะครับ จะต้องร้องเพลงกันอย่างพร้อมเพรียงกันนะ และให้ถูกต้องตามจังหวะและทำนองของบทเพลงเช่น การขับร้องเป็นกลุ่มเป็นคู่หรือกลุ่มใหญ่ๆที่เรียกว่าการขับร้องเพลงประสานเสียงนะครับถ้านักเรียนดูในภาพแรกนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่ามีการขับร้องเพลงแค่สองคน ระหว่างหญิงกับชายชายกับชายชายกับหญิงหรือว่าหญิงกับชายหรือว่า สองถึงสามคนนะครับแล้วก็ร้องไปดีดกีตาร์ไปนะครับต่อไป นักเรียนดูภาพนี้ก่อนครับเป็นการขับร้องเพลงที่ว่าใช้กลุ่มไม่เยอะและ สองถึงสี่คนก่อนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามากกว่าหนึ่งคนแน่นอนนะครับเป็นการขับร้องเพลงแบบใช้กลุ่มเล็กๆ สองถึงสี่ คน เป็นการร้องเพลงแบบกลุ่มที่มีขนาดที่ไม่ใหญ่จนจนเกินไปนะครับไม่ว่าหญิงกับชายชายกับหญิงนะครับ ต่อไปทีนี้เราไปดูการขับร้องเพลงที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับ ใช้ผู้ร้องมากกว่าสี่คนขึ้นไปนะครับใช้ผู้ร้องมากกว่าสี่คนขึ้นไปนะครับในภาพจะมีคนร้องเยอะแล้วก็มีคุณครูมาคอยให้กำกับจังหวะและนักเรียนก็เป็นผู้ที่กำลังร้องเพลง การขับร้องเพลงอันนี้เขาเรียกว่าการขับร้องเพลงประสานเสียงอ่าใช้คนเยอะเลยใช้คนเยอะ ใช้คนเยอะไม่พอนะครับเด็กๆเวลาที่ร้องเนี่ยเราจะต้องอ่าใช้ ผู้ร้องจำนวนมากไม่พอแล้วจะต้องทำน้ำเสียงที่มีอ่าเสียงคนละแบบกันเช่นเสียงต่ำ เสียงกลาง เสียงปกติและเสียงที่มีขนาดที่สูง จึงจะทำให้เพลงที่ เราได้ยินนั้นออกมามีความกลมกลืน แล้วก็มีความไพเราะอ่านะครับนักเรียนดูในภาพเลยนะครับการขับร้องเพลงประสานเสียงเห็นไหม ภาพเด็กๆอยู่บนเวที มีคุณครูอยู่หนึ่งคนอ่าแล้วก็ร้องเพลงอ่า ร้องเพลงโดยที่ว่ามีเด็กๆอยู่บนเวทีจำนวนมากมีทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย เรียงตามลำดับไปเลยนะครับ เวลาร้องเนี่ยเขาจะเรียงตามลำดับของน้ำเสียงด้วยของเนื้อเสียงของเพลงด้วยนะครับอ่าเรียกว่าการขับร้องเพลงประสานเสียง แต่ละคนจะมีเสียงและแต่ละแบบได้เสียงต่ำเสียงกลางเสียงปกติเสียงสูงหรือในภาษาดนตรีคือเสียงอัลโต้เสียงเบสเสียงโซปราโนเสียงบาริโทนอันนี้คือในหลักของการขับร้องเพลงประสานเสียงนะครับ ทีนี้ เวลาเขาร้องเพลงเนี่ย อันดับแรกในการฝึกเลย เขาจะต้องก่อนที่จะร้องมาเป็นเนื้อเพลงนะก่อนที่จะร้องมาเป็นเนื้อเพลงนะครับ เขาจะต้องฝึกร้องตามระดับเสียงของตัวโน้ตก่อนเลยออกเสียงให้เสมอให้เท่ากันนะครับ เพื่อให้เสียงออกมาถูกต้องก่อนก่อนที่จะไปร้องเป็นเนื้อเพลงนะครับหนึ่งโด สอง เร สามมี สี่ฟา ห้าซอน หกลา เจ็ดที แปดโด แล้วเวลาร้องเนี่ยเขาก็จะร้องเพลงเรียงตามระดับเสียงตัวโน้ตก่อนเลยเอา โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด อ่ะเนี่ยต้องฝึกอย่างเงี้ยโด เรมีฟาโซ ลาทีโด โดทีลาซอนฟามีเรโด แล้วร้องให้มีความไพเราะออกมา โด เรมีฟาโซ ลาทีโดโดทีลาโซฟามีเรโด ถ้าสมมุติว่าคนนี้ทำเสียงต่ำก็จะเป็นอย่างนี้ โด เรมีฟาโซ ลาทีโด เสียงปกติโดเรมีฟาโซลาทีโด เสียง สูงขึ้นมานิดโดเรมีฟาโซลาซีโดเสียงสูงเลย โดเรมีฟาโซลาซีโด ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีเสียงที่ แตกต่างกันออกไปเขาเรียกว่าการขับร้องแบบกลุ่มและประสานเสียงนะครับสำหรับวันนี้คุณครูคิดว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การขับร้องเพลงเดี่ยวและก็เพลงคู่หรือว่าประสานเสียงที่สำคัญจะต้องร้องให้ตรงกับเนื้อร้องหรือตัวโน้ตนะครับและที่สำคัญจะต้องใส่อารมณ์ไปตามบทเพลงนะครับ สำหรับวันนี้ ก็เพียงแค่นี้ครับหวังว่าเด็กๆทุกคนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องการขับร้องเพลงตามเสียงหรือการขับร้องแบบ คู่แบบเดี่ยวหรือว่าแบบกลุ่มหรือว่าประสานเสียงนะครับเดี๋ยวเราคงจะได้เจอกันเร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับสวัสดีครับเด็กๆ